สวัสดีค่ะ พี่ญาญ่านะคะจากประเทศอังกฤษค่ะ เป็นซูเปอร์ วี ไอ พี ในระบบ ที เอส ดับเบิลยู ค่ะทุกคนค่ะ เก้า ระบบให้ใช้ฟรีโดยไม่ต้องลงทุน วันนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับทุกคนวันนี้พี่ญาญ่าเลิกงานนะคะ เลิกงานพี่ญาญ่าทำครึ่งวันนะคะ พี่ญาญ่าเปิดร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษด้วยนะคะ วันนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันนะคะ วิธีออกจากปัญหา ห้า เทคนิคที่ออกจากปัญหานะคะเออใครมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะออกได้ด้วย ห้า เทคนิคนี้ และเราสามารถที่จะสร้างนะคะ โอกาสสร้างวิกฤตนะคะที่เราเจอกับปัญหานั้นให้กลายเป็นโอกาสได้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ญาญ่าอีกแล้วจ้านะคะ ส่งตรงสิ่งดีจากอังกฤษค่ะถึงทุกคนทั่วโลกนะ มาฟังย้อนหลังก็ขอให้โชคดี วันนี้นะคะพี่ญาญ่าจะบอกว่าไม่มีใครบนโลกนี้ที่ไม่เคยเจอปัญหานะ เจอกันทุกคนแม้แต่พี่ญาญ่าเอง เจอทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาราดารานักร้องหรือว่าคนสำคัญระดับโลกหรือใครก็แล้วแต่นะเจอปัญหาทั้งนั้นนะคะเจอปัญหาทั้งนั้นนะแต่คนนั้นที่เจอปัญหาจะสามารถผ่านมันไปได้ไหมนะคะนั่นคือเราจะต้องรู้วิธีที่จะออกจากปัญหานั้นให้ได้นะคะถ้าเรารู้ทางรู้เทคนิคเราก็สามารถที่จะออกปัญหานั้นได้ไวติดจรวดกับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่ญาญ่าก็เลยมาแบ่งปัน ห้า เทคนิคออกจากปัญหานะคะให้ไวและก็สามารถที่จะไปต่อได้ด้วยความรู้สึกดี และก็ทำให้ชีวิตเราดีดีขึ้นนะคะนี่คือวิธีที่พี่ญาญ่านะคะทำอยู่พี่ญาญ่าก็เรียนจากครูบาอาจารย์มาก็มาถ่ายทอดนะคะวิธีที่หนึ่งเลยนะคะก็คือให้เราไตร่ตรองปัญหา ให้เราไตร่ตรองปัญหานั้นว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาแท้หรือปัญหาเทียมมันสามารถแก้ไขได้ไหมนะมันสามารถแก้ไขได้ไหมอย่างเช่นเอา เรานะคะเราอ้วนมากอย่างเงี้ยเราอ้วนมากเรานะคะทำไมมันถึงอ้วนเราอยากผอมมันทำไมถึงผอมไม่ได้สักทีมันคือปัญหาทำให้เกิดโรคอ้วนสุขภาพไม่ดีเออนะคะทำให้แฟนเลิกทำคบกับแฟนแฟนก็เลิกไปมีแฟนใหม่แบบนี้นะคะเราอยากลดน้ำหนักอยากลดความอ้วนเพราะเราอ้วนมากคือเราอ้วนมากนี่เกิดจากอะไรเราต้องมาไต่ตรองแล้วนี่คือปัญหาของเราแล้วว่าเฮ้ยที่เราอ้วนเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะเรากินเยอะหรือเปล่าเรานะคะเลือกกินหรือเปล่าเกิดจากที่เราเสียดายของหรือเปล่าเกิดจากที่เรากินไม่รู้จักหยุดหรือเราไม่รู้จักเลือกสิ่งที่กินเข้าไปนะคะหรือเราตื่นสายเนี่ยเราไปทำงานสายเนี่ยเพราะอะไร เรามันเกิดจากอะไรเกิดจากเออเราตื่นสายหรือว่ารถติดฝนตกแบบนี้นะมันคือปัญหาเรามาไตร่ตรองและเราก็รู้เลยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันแก้ได้มันสามารถที่จะทำได้หรือเราเปิดบิลเราต้องการที่จะทำงานออนไลน์เราเปิดบิลอย่างเงี้ยขายของแบบนี้นะคะเราต้องการที่จะขายให้ได้แต่เรากลับขายไม่ได้มันเกิดจากอะไรนี่คือปัญหาของเราว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรทำไมเราขายไม่ได้วะเออนะคะก็เราต้องมาทบทวนดูแล้วล่ะเออเราได้โพสต์สินค้าไหม เราได้กินใช้สินค้าให้เพื่อนเห็นไหมเราได้แนะนำเพื่อนไหมหรือว่าเราเปิดบิลมาแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านเก็บไว้ในตู้ไม่ทำอะไรเลยแม้แต่กินใช้เพื่อที่จะแนะนำคนอื่นเราก็ไม่กล้าทำน่ะมันคือสาเหตุว่าทำไมขายไม่ได้พอเรารู้แล้วเราก็อ๋อสามารถที่จะแก้ไขได้เอ้าถ้าเราอ่ะตื่นถ้าเราอ่ะไปทำงานสาย เราอ่ะเกิดจากที่เราตื่นสายหรือว่าเราจงใจที่จะไปทำงานสายนะคะเราต้องรู้นะคะเออเราตื่นสายเราสามารถที่จะแก้ได้เราก็ตื่นเช้ากว่าเดิมสองชั่วโมงนะคะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเราก็ไปทำงานได้มันคือมันสามารถแก้ได้หรือเราขายของไม่ได้เราก็สามารถที่จะทบทวนไตร่ตรองทำไมขายไม่ได้อ๋อเพราะว่าเราไม่ได้โพสต์ขายอ๋อเพราะว่าเราไม่ได้กินโชว์ใช้สินค้าให้คนอื่นรู้เพราะว่าเราไม่ได้คุยกับคนเราเปิดสินค้ามาแล้วเราเก็บไว้ในตู้เราไม่ออกมาโชว์ไม่ให้คนรู้เลยว่าเราขายอะไรมันจึงขายไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้กับทุกคนคะนะหรือว่าเราอ้วนเอ้ยทำไมเราถึงอ้วนสาเหตุเกิดจากเรากินไม่เลือกนะเราโอ้สงสัยเราเนี่ยกินแต่แป้งเยอะเกินไปกินแต่น้ำตาลเยอะเกินไปเราไม่เน้นกินโปรตีนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพิมพ์สวัสดีค่ะน้องพิมพ์สวัสดีค่ะนะคะก็มันเกิดจากปัญหานี้หรือเปล่านะคะเออเราก็ต้องแก้ไขให้ได้นะคะสวัสดีนะนะเราต้องแก้ไขให้ได้นะคะพอเรารู้แล้วอ๋อเราสามารถแก้ไขได้อ๋อนี่มันเป็นแค่ปัญหาเทียมเราแก้ได้นะคะหรือเราจะรู้เลยว่าปัญหานั้นปัญหาเทียมหรือปัญหาแท้พอเรามาทบทวนมาไต่ตองเรารู้เลยว่าเราต้องแก้แบบไหนนะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเราสามารถที่จะแก้ได้ปัญหานะถ้าเรามีปัญญามันก็แก้ได้หมดทุกคนค่ะนะคะข้อสองเลยเราต้องยอมรับอืม ข้อสองก็คือเราต้องยอมรับนะยอมรับว่าเฮ้ยเราตื่นสายไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่อะนะคะไม่ฉันไม่ตื่นสายโดยธรรมชาติของคนเราจะชอบโทษคนอื่น จะชอบโทษสิ่งอื่นๆ โทษ สิ่งรอบตัวโทษคนรอบข้างอย่างเช่นเปิดบิลมาแล้วเราไม่เอาสินค้ามาขายเราเอาเก็บไว้ในตู้นะเราก็มาบ่นว่าขายไม่ได้เพราะเศรษฐกิจไม่ดีขายไม่ได้ว่าคนไม่รู้จักขายไม่ได้เพราะเราไม่โด่งดังเออเราก็จะมาโทษกับคนอื่นหรือเศรษฐกิจไม่ดีหรือนะคะเราตื่นสายไปทำงานเราก็จะบอกว่าเราก็จะโทษแล้วว่าโอ้ยเพราะว่านาฬิกามันไม่ยอมปลุกฉันเออหรือเราอ้วนอ่ะเราก็ไม่ยอมโทษว่าเพราะว่าเรากินเยอะเราเสียดายของเราก็ไม่โทษเราก็บอกว่าอาหารมันไม่ดีกินแล้วมันทำให้สุขภาพไม่ดีกินแล้วมันทำให้อ้วนเออเนี่ยเห็นไหมเราจะโทษสิ่งอื่นเราไม่ยอมโทษตัวเราเองและเราไม่ยอมรับอ่ะ ถ้าเรายอมรับแล้วขอโทษเราก็สามารถที่จะไปต่อได้ง่ายๆเองเราก็ถ้าเรานะคะเราอ้วนเราก็แค่ขอโทษตัวเองขอโทษนะที่ฉันกินไม่เลือกเลยขอโทษนะที่ฉันตะกละไปหน่อยเออขอโทษนะที่ฉันไม่มีสติกินแหลกขอโทษนะก็บอกไปนะคะบางคนนะคะตั้งใจว่าจะลดน้ำหนักเวลาที่เพื่อนมาชวนบอกว่าเฮ้ยแกไปกินแมคโดนัลล์ไหมหรือ เพื่อนมาชวนเฮ้ยไปปาร์ตี้ไหมแกนะเราก็ตัดสินใจไปแล้วเราก็กินกินหนักมากนะเห็นไหมว่ามันอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่คนอื่นทั้งนั้นพอเรายอมรับนะเราขอโทษตัวเองต่อไปนะฉันจะตั้งใจลดน้ำหนักฉันจะไม่กินเยอะอีกแล้วฉันจะเลือกกินแต่อาหารที่ดีมีประโยชน์ฉันจะเลือกกินโปรตีนฉันจะงดแป้งงดน้ำตาลฉันจะดื่มน้ำเยอะๆเพื่อทำให้ฉันผอมลงเธอจะหุ่นดีให้ได้ขอโทษตัวเองแล้วบอกกับตัวเองว่าฉันจะพาเธอหุ่นสวยหุ่นดีให้ได้นะภายในสามเดือนนี้แน่นอนเราก็บอกตัวเองแบบนี้ สวัสดีจ้าโสอยากไปทำเล็บอุ้ยมาเด้อมามามาเลยนะคะมามาเลยเดี๋ยวทำให้สวยๆอลังการนะคะนะนะก็เราพอเราขอโทษตัวเองอืมขอโทษตัวเองแล้วเราก็สามารถที่จะไปต่อได้นะคะเราก็ตั้งใจทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์กับตัวเราหรือนะคะเรารู้ว่าเราไปทำงานสายนะคะเราก็ต้องตื่นแต่เช้ายอมรับว่าโอ้เพราะว่าฉันน่ะฉันตื่นสายฉันขี้เกียจอ่ะยอมรับตัวเองโอเคต่อไปนะฉันไม่ทำอีกฉันจะตื่นเช้าขึ้นสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงอ่ะเราก็ทำได้เราเห็นไหมเมื่อไหร่ที่เรายอมรับเราไม่โทษคนอื่นเราไม่พร่ำบ่นโทษโน่นโทษนี่นะคะเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเราจะเจอแต่สิ่งดีๆมันจะทำให้เราออกจากปัญหาได้ไวขึ้นแต่ถ้าเราไปมัวโทษเพราะคนโน้นไม่ดีเพราะคนโน้นอ่ะหลอกฉันเพราะคนนี้ทำไม่ดีกับฉันเพราะคนโน้นคนนี้คือมันจะทำให้เราปัญหายิ่งมากขึ้นสวัสดีค่ะคุณนงสวัสดีค่ะปัญหามันก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้น เราสามารถนะคะที่จะออกจากปัญหาได้นะคะก็คือเรายอมรับพอเรายอมรับแก้ไขเราก็ไปต่อได้เพราะเราจะรู้ตัวของเราเองนะคะเรายอมรับยอมรับผิดไม่โทษคนโน้นคนนี้ไม่โทษดินฟ้าอากาศไม่โทษเศรษฐกิจไม่โทษคนอื่นนะคะแค่เรายอมรับมันก็จะทำให้เราไปต่อเราก็จะเจอสิ่งที่เปิดโอกาสให้เราไปต่อได้นะคะสาม สามนะคะเราจะตื่นรู้นะคะพอเราตื่นรู้กับการที่เรายอมรับแล้วเราก็ตั้งเป้าหมายเลยแล้วก็ลงมือทำให้ได้นะคะก็คือพอเรารู้แล้วว่าอ๋อเราไต่ตรองปัญหาแล้วแล้วเราก็ยอมรับผิดนะเออเราเราไปทำงานสายเพราะเราอะตื่นสายเรายอมรับผิดขอโทษต่อไปฉันจะตื่นเช้านะเออเนี่ยตั้งเป้าหมายเลยว่าฉันจะตื่นเช้าสามชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะนับตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะไม่ตื่นสายอีกเลยนะ จริงค่ะใช่ค่ะเราโทษถ้าเราเป็นนักโทษคนอื่นนะคะเราจะไม่สามารถไปต่อได้เราจะจมอยู่กับปัญหาเพราะฉะนั้นเราจะไม่โทษคนอื่นเรายอมรับแก้ไขไปต่อนะคะและนี่นะคะถ้าเราอย่างเช่นถ้าเราลดน้ำหนักนะเราก็ไตร่ตรองดูทำไมเกิดทำไมเราถึงอ้วนไตร่ตรองแล้วก็ยอมรับอ๋อเพราะว่าเรากินเยอะ เรากินจุกกินจิกเราหยิบกินหยิบกินเดินไปหน่อยก็หยิบกินหยิบกินเราเลยไม่รู้ว่าปริมาณแคลอรี่ที่เรากินไปต่อวันมันมากขนาดไหนจนเกิดทำให้เราอ้วนขึ้นอ่ะพอเรายอมรับเราก็บอกต่อไปนะฉันจะเลือกกินแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อตัวเองฉันจะเลือกกินแต่โปรตีนฉันจะเลือกกินผักผลไม้น้ำตาลต่ำฉันจะงดแป้งงดน้ำตาลฉันจะออกกำลังกายเออเราก็บอกตัวเองต่อไปนะฉันจะออกกำลังกายแล้วก็ตั้งเป้าให้ตัวเองเลย ภายในสามเดือนนี้ฉันจะลดน้ำหนักให้ได้ห้ากิโลหรือสิบกิโลเราบอกตัวเองพอเราบอกตัวเองสั่งตัวเองแบบนั้นจิตใต้สำนึกของเราก็จะนำไปทำค่ะทุกคนค่ะจิตใต้สำนึกของเราก็จะนำไปทำเอาไปหาวิธีเดี๋ยวเราก็จะเจอ เจอโค้ดเจอนะคะบทความดีโอ้อยากลดน้ำหนักเราจะต้องเน้นกินโปรตีนให้ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวนะและเราจะต้องเอา หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวเป็นยังไงอ้าวเราหนักหกสิบกิโลก็เอาคูณ หนึ่งจุดห้า ก็เท่ากับเก้าสิบกรัมเพราะฉะนั้นในหนึ่งมื้อในหนึ่งวันน่ะเราในหนึ่งวันเราต้องกินโปรตีนเก้าสิบกรัมนะถ้าเรากินสามมื้อเราก็หารสามถ้าเรากินสองมื้อเราก็หารสองแค่นั้นเองค่ะทุกคนค่ะหรือเรากะไม่ได้ก็หนึ่งฝ่ามือโปรตีนอ่ะพวกเนื้อปลาเนื้อกุ้ง พวกเนื้อไก่นะหนึ่งฝ่ามือแบบนี้ค่ะหรือเรากินไข่สองฟองไข่ก็จะมีโปรตีนหกกรัมนะเพราะฉะนั้นกินไข่สองฟองก็สิบแปดกรัมอ้าวกินสามฟองนะมันก็เพิ่มไปอีกเห็นไหมเนี่ยเราจะรู้และเราก็จะรู้ว่าเราต้องกินผัก กินผักหลากหลายเราจะรู้ว่าถ้าเราอยากลดน้ำหนักเราจะต้องกินผักหลากหลายนะผักใบเขียวผักใบเขียวแล้วก็ผลไม้น้ำตาลต่ำผลไม้น้ำตาลต่ำเป็นไงคะพี่ญาญ่ามันจะแข็งๆค่ะก็จะเป็นพวกฝรั่งพวกแอปเปิลนะคะที่มันแข็งๆนั่นแหละคือผลไม้น้ำตาลต่ำกินแล้วไม่อ้วนมันก็จะทำให้เรามีเกลือแร่วิตามินทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนะกินไฟเบอร์เข้าไปก็จะทำให้ระบบขับถ่ายดีระบบลำไส้ดีนะคะมันก็จะทำให้การลดน้ำหนักของเราดีขึ้นนะก็คืองดแป้งงดน้ำตาลเนี่ยพอเรารู้ปัญหาเราไตร่ตรองเรายอมรับว่าเรากินเยอะมันเลยทำให้อ้วนต่อไปเราก็ตั้งเป้าใหม่ตั้งเป้าสามเดือนเนี่ยฉันจะลดสิบกิโลให้ได้หรือห้ากิโลให้ได้แล้วเราก็ลงมือทำเราจะเจอเราจะเจอสิ่งต่างๆเราจะดึงดูดเข้ามาให้เราเห็นว่าเราต้องทำอย่างไรมันก็จะมีมาเห็นไหมคะว่าง่ายแค่ไหนหรือเราทำธุรกิจหรือเราขายของขายสินค้าออนไลน์เออเราก็จะรู้แล้วอ๋อทำไมเราขายไม่ได้ปัญหาพอเราไตร่ตรองทำไมเราขายไม่ได้เราก็จะรู้เลยเพราะว่าเราอ่ะ ไม่โพสต์ขายของเราไม่ออกมาไลฟ์สร้างตัวตนเราไม่ทำวิดีโอสร้างตัวตนหรือเราไม่แบ่งปันสิ่งดีๆเราไม่กินโชว์สินค้าให้คนอื่นรู้ว่าเราขายอะไรไม่มีใครตรัสรู้ได้เขาไม่นั่งทางในเพราะฉะนั้นอยากขายของเราก็ต้องโพสต์ขายโพสต์แนะนำสิ่งดีๆนะคะไม่ใช่โพสต์ทิปเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องรู้เนี่ยเห็นไหมพอเรารู้เรายอมรับอ๋อเพราะว่าฉันทำมันน้อยเกินไปเราต้องโพสต์มากขึ้นเอาวันหนึ่ง Facebook เขาให้โพสต์ได้ตั้งเยอะตั้งห้าสิบโพสต์เราก็โพสต์ไปสิชั่วโมงละโพสต์ก็ยังดีเอานะก็จะทำให้เราขายของได้ขายสินค้าได้เออเนี่ยมันก็จะมีพอเรารู้งี้เราก็มาตั้งเป้า ภายในสามเดือนเนี้ยฉันจะขายสินค้ากองที่ฉันเอามาเนี่ยเปิดบิลมาเนี่ยให้หมดภายในสามเดือนนี้ให้ได้เห็นไหมพอเราตั้งเป้าแล้วมันจะทำให้เราง่ายขึ้นนะพอเราตั้งเป้าปุ๊บนะนั่นคือการตัดสินใจของเราแล้วว่าเราจะทำมันจะเกิดการลงมือทำเกิดการลงมือทำแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ไปใหม่เราก็จะได้เจอโอกาสดีๆสิ่งดีๆนะคะและก็ข้อสี่นะคะพูดคุย connection กับคนใหม่ๆนะคะเราจะต้องพูดคุย connection กับคนใหม่ๆนะเพื่อนใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆเป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกันไม่ใช่มีเพื่อนอยู่นะมีเพื่อนอยู่ห้าร้อยคนอยากขายสินค้าออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้เราก็ต้องไป connect เพื่อนใหม่ ไป add เพื่อนเพิ่ม ห้าพัน คนนะเพราะ Facebook สามารถ add เพื่อนเพิ่ม ห้าพัน คนได้ add วันละ สิบ คน ยี่สิบ คนค่ะ แล้วก็เอาโพสต์ของเราเข้ากลุ่มนะแล้วเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มขายของเราขายของอะไร แล้วก็เอาเข้ากลุ่มนั้น หากลุ่มน่านน้ำของเรานะนี่คือการที่เราจะไป connection แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่มีลมใต้ปีกเป็นพลังบวกให้กัน ถ้าเราอยากทำอะไร เราก็ต้องหาคนที่เป็นพลังบวก หาคนที่เป็นพลังบวกให้กับเรานะ เพื่อที่เราจะได้เจอต้นแบบ เออ เราก็ไปเจอไอดอลของเราว่า เออ เพื่อนคนนี้หรือว่าคนนี้หามาสักห้าคน เราขายของออนไลน์ เราก็คนนี้ปังมากห้าคนนี้นะ เขาเป็นร้อยล้าน เขาเป็นคนร้อยล้าน เราก็ไปทำตามเขานะ ก๊อปปี้ ก๊อปปี้ ทำตาม เนี่ยมันก็ง่ายๆนะ เป็นแบบนี้เราก็สามารถที่จะขายได้ เราก็สามารถที่จะทำได้ หรือดูรุ่นพี่ของเราที่เราทำธุรกิจอะไรอยู่ ไปดูรุ่นพี่ที่เขาประสบความสำเร็จที่เขาทำเก่ง แล้วเราก็ลงมือทำตามเขา เราก็สามารถที่จะได้ไปได้ทุกคนคะเราต้องมี connection กับคนนะคะ เพราะว่าเราขายของเราทำงานกับคนพูดกับคนนะ เพราะฉะนั้นเราต้องติดต่อคนนะยิ่งพูดคุยคนแบ่งปันสิ่งดีๆ เราก็จะเจอสิ่งดีๆเข้ามาและข้อสุดท้ายเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงการลงมือทำใหม่ๆนะการที่เราจะออกจากปัญหาพวกนี้ได้ง่ายคือการลงมือทำสิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงตัวเองการพัฒนาตัวเองนั่นแหละทุกคนค่ะนะคะ คือถ้าเราทำเหมือนเดิมคือถ้าเราทำเหมือนเดิมก็ได้แบบเดิม เราไม่เคยโพสต์ขายของ เราไม่เคยโพสต์แบ่งปันเลย เราก็ไม่ได้เราก็ทำอยู่นั้นมันก็ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนแปลง เออ เราก็ต้องออกมาไลฟ์บ้าง ออกมาทำวิดีโอบ้าง หรือเราก็เปลี่ยนแปลงการแต่งกายของเรา เราเคยใส่ กางเกงยีนเราลองมาเปลี่ยนใส่กระโปรงดูบ้าง หรือเราตัดผมสั้น เราลองมาไว้ผมยาวก้าวผมขึ้น คือทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมให้กับเรา ตัวเราเองจิตใต้สำนึกของเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราเรามีการเปลี่ยนแปลงนะ จากที่เราเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราต้องเรียนรู้ เรียนรู้กับคนสำเร็จ เรียนรู้อ่านหนังสือ อ่านหนังสือมากๆ แล้วก็เข้าเรียนคอร์สหรือสัมมนาหรือฟังคลิปดีๆเนี่ยให้เราพัฒนาตัวเองนะ เราก็จะสามารถที่จะก้าวไปแล้วก็ผ่านวิกผ่านปัญหาได้กลายเป็นโอกาสได้แต่ทุกคนคะนี่คือการที่เราเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็ไปต่อนะฟังแต่สิ่งดีๆนะคิดแต่เรื่องดีๆคิดแต่เรื่องบวกๆมองโลกในแง่บวกนะคะและเราสามารถที่จะไปต่อด้านดีได้นะถ้าเราตั้งใจทำลงมือทำใหม่ๆทำให้สุดหัวใจกัดไม่ปล่อยมีเป้าหมายแล้วก็เหยียบเป้าหมายนั้นไว้แล้วไปให้ถึงไปสุดชีวิตทำสุดชีวิตทำแบบไม่หยุดทำวันนั้นอาจจะเป็นวันเดี๋ยวมันก็มีวันของเราถ้าเราไม่หยุดทำเราไม่ละสายตาเราจากเป้าหมายเราสำเร็จได้แน่นอนค่ะทุกคนค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะวันวันพรุ่งนี้นะคะมีการตลาดเหนือมนุษย์ พี่ญาญ่าก็อาจจะเอามาแชร์ด้วยนะคะคือพี่ญาญ่าเข้าเรียนนะเข้าเรียนนะมีการตลาดเหนือมนุษย์กับรุ่นพี่ของระบบ ที เอส ดับเบิลยู Intercode นะคะเรามีสอนนะในระบบก็มีสอนฟรีทุกอย่างเลยค่ะอยากเรียนรู้อะไรนะในระบบมีหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องไปฟังรุ่นพี่ฟังคนที่สำเร็จแล้วเราก็เอามาลงมือทำนะพรุ่งนี้ตื่นเต้นมากนะกับคนที่จะเปลี่ยนชีวิตกับการตลาดเหนือมนุษย์ที่รุ่นพี่เขามาสอนนะคะสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่จ้าไปแล้วค่ะพี่น้องแมวไปแล้วค่ะ